สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะแม่มีเคล็ดลับมาแชร์ให้ฟัง ใครที่กำลังมีปัญหากลุ้มใจเกี่ยวกับผิวหน้ามาฟังทางนี้เลยจ้า แม่มีเซรั่มตัวเด็ดมาแนะนำบอกเลยว่าดีต่อใจมากๆ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยแม่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเยอะมากๆ ช่วงไหนนะถ้ามีเวลาว่างแม่ก็จะ search พวกรีวิวสกินแคร์ว่าตัวไหนนะกำลังแบบว่าเป็นที่นิยมแล้วได้คะแนนเยอะๆเนี่ยแม่ก็จะ search ลึกลงไปเลยว่าเขามีสรรพคุณ มีสารสกัด แล้วก็มีตัวไหนบ้างนะที่ตรงกับปัญหาผิวหน้าเราช่วงนี้ search ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ แล้วก็มาสะดุดอยู่กับเซรั่มตัวหนึ่งที่เขาดูแตกต่างจากเซรั่มในโซเชียลทั่วไป ตัวนี้เลยจ้ะ Meleen Sea Cucumber Serum อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเซรั่มตัวนี้นะเขาเหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหม เขาผ่านการรับรองจากสถาบันเดิมสแกนเอเชียเลยนะ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเขาเป็นสถาบันสากลที่มีการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง โดยเฉพาะจากกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 100 คนเลยนะ ซึ่งเซรั่มตัวนี้เขาผ่านหมดเลยจ้ะทั้งในเรื่องของความอ่อนโยนปลอดภัยไร้สารอันตรายทำให้แม่มั่นใจมากว่าจะไม่แพ้แน่นอน เพราะว่าปกติแล้วแม่เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะอ่ะเรามาดูในเรื่องของสารสกัดเขาบ้างว่าจะมีความน่าสนใจแค่ไหน เขามีสารสกัดสุดพรีเมียมกว่า 19 ชนิดเลยนะ แล้วที่น่าสนใจอันดับแรกเลยก็คือสารสกัดจากปลิงทะเลสีแดง เขาเป็นแหล่งโปรตีนและเป็นแหล่งคอลลาเจนชั้นเลิศเลย ตัวนี้นะจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิว แล้วก็ช่วยปรับโครงสร้างผิวให้มีความเด้งอิ่มฟูขึ้นมา ตัวต่อมาเลยก็คือ รกม้านิวซีแลนด์ เขามี growth factor ที่สูงมากๆ ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสผิวออร่าหน้าเด็ก เท่าที่อ่านมานะ คือสารสกัดเขาดีจริงๆ ดีทุกตัวเลยจ้ะ แล้วที่พิเศษก็คือตัวเนื้อเซรั่มนะ เป็นเนื้อไฮยา มีความเข้มข้นถึง 3 เท่า ตัวเซรั่มนี้นะก็คือซึมได้ทุกชั้นผิวเลย มาทดสอบความเข้มข้นของเนื้อเซรั่มกัน นี่อย่างนี้เลย นี่จ้า มีความเข้มข้นของเนื้อไฮยามาก อย่างตัวแม่นะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระ รอยสิวรอยดำนะ แล้วก็ความแห้งกร้านหลังคลอดมากเลย ก็จะใช้ตัวนี้ของเขาดีมาก เห็นผลเลยนะทุกคน ก็คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้จริงๆ แล้วยังช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขั้นสุด คือเห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยนะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ปกตินะใช้เซรั่มตัวไหนมานะ ก็ไม่เคยเห็นผลตั้งแต่คืนแรกแบบนี้เลยนะ แนะนำเลยนะ ยิ่งใครอายุเกินเลข 3 มาแล้วเนี่ย ยิ่งต้องเลือกใช้เซรั่มที่มีความเข้มข้นเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ อย่างเซรั่มตัวนี้ใช้หมดแล้วซื้อซ้ำทันทีเลยจ้ะ บอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนดีงามฝุดๆ ตอนนี้เขามีโปรราคาดีมาก 3 ขวด 1,000 ปกติ ขวดละ 390 ทำให้แม่ตัดสินใจซื้อตุนเลยจ้า